สวัสดีครับ winnit Channel พบกันอีกแล้ว เช้านะครับสองงานที่ หลังเทศบาลบ้านร้อง RB หนึ่งสามสี่ ปรับหัวเสาครับปรับแบบ อันแรก อันที่สอง สายปริ้น อันนี้ให้ลายปริ้นอยู่นะครับ อันแรกเสร็จแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ winnit Channel ช่องน้องใหม่ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป งานแรกเบอร์ห้านะครับ ห้าเสร็จไปแล้วนะครับ ปรับปากแบบก่อนจะเทหัวเสานะครับเบอร์สี่โอ้นะเทหัวเสา เสร็จแล้วนะครับ ห้า หกเบอร์เจ็ด นี่กำลัง รออยู่นะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ นี่ก็ ให้ลายปริ้นอยู่ คลิปเช้าๆเพื่อ อัปเดต การสร้างรถไฟสายใหม่เด่นชัย เชียงรายเชียงของ อยู่อำเภองาวนะครับตีมาจาก พะเยา ครับข้ามจังหวัด มีอยู่สองงานนะครับ เช้าเนี่ย ปังพอดีเลยนะครับ ก็ ห้าต้น ปลายปีน่าจะ ได้วางอะเกเดอร์ อะเกเดอร์หรือคานนี่แหละ จะเร่งเทหัวเสาอยู่ สองงานนะครับเช้านี้ ก็ สักสามสิบสี่สิบนาทีแล้วครับสองงาน ก็อัพคลิปได้หนึ่งคลิป ครับเป็นคลิป สั้นนะครับได้ใจความ ปรับ ปรับแบบครับหรือปรับกระท่อม ก็ใช้เวลา ชั่วโมง ครับก็จะเทหัวเสา ครับ ก็เสร็จไปละหนึ่งงาน ตอนนี้ก็มางานสอง เบอร์สิบ ลายปริ้นนะครับ ก็ให้ลายปริ้นครับแป๊บเดียว ยี่สิบนาที ก็ ชมวิว หน้าไซต์งาน ปีเจ็ดหนึ่งนะครับ บริการ รถไฟเปิดให้ ใช้งานกัน นี่ครับ นี่ก็เป็นอะไรข้าวโพด ป่าข้าวโพด ส่วนมากทำข้าวโพด สวนยางก็มีบ้าง แถว อำเภองาว แต่ละจุดไม่เหมือนกัน ชมวิวไปครับเช้า ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ลายปริ้นใกล้เสร็จแล้ว โปรเจกต์ก็กำลัง เติมเหล็กอยู่ครับ ฝนครึ้มมาอีกแล้วนะครับ บ่ายๆไม่แน่ใจ ครับเบอร์สิบ ไฮไลท์ปริ้นนะครับ เช็คระดับ เช็คตัวเลขกันไป ก็ มาเนี่ยนะครับ เช้าคลิปหนึ่งนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสนับสนุน ทำคลิป อัปเดตการสร้างทางรถไฟ สายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ RB หนึ่งสามสี่หลังเทศบาลบ้านร่อง ไปเยอะแล้วนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ปลายปีนี้น่าจะได้วางคาน นะครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับเจอกันคลิปหน้า โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ